ความรู้สึกตอนที่เลิกกันนะครับ เป็นยังไงบ้างช่วงแรก อาทิตย์แรกเดือนแรกปีแรก
ตอบมาเจ็บเลย <laughs> เพราะพี่ภูมิจะตอบว่า <laughs> ก็ชีวิตดีค่ะ
คือพี่เป็นคนที่ก่อนหน้าเนี่ยเวลาพี่เลิกกับแฟนทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วชีวิตจะดีขึ้นตลอดเพราะว่าคนคนนั้นเขารักเราอยู่รู้ไหม พอมันได้มีอิสรภาพปุ๊บ มันมีเวลาได้อยู่กับตัวเองได้ใช้กับตัวเองได้ใช้กับคนที่เรารักกับเพื่อนออกมาดูแลตัวเองแล้วมันมีความสงบพี่ว่าความสงบสำหรับผู้ชายวัยนี้นะพี่45เนี่ยมันต้องการความสงบแต่ว่าเลิกกับนุชซี่เนี่ย
ดีๆนะพี่เอ้ย แต่ตอบความจริงเหอะเขาจะได้รู้ไง
เลิกกับนุชซี่ส่วนใหญ่แล้วเราจะมองว่าหลักๆเลยคืออารมณ์เขามาก่อนอารมณ์เขามันเป็นใหญ่แต่ว่าด้วยความคิดแล้วก็เจตนาเขาเนี่ยมันไม่ได้แย่ถูกไหม บางทีคำพูดที่เขาใช้ออกมาหนูเกลียดพี่หนูโคตรเกลียดพี่เลยกับคำพูดที่เราให้เข้าไปว่าทำธุรกิจนี้ระวังนะเดี๋ยวมันจะเจ๊งนะพี่แนะนำให้เปลี่ยนไม่จริงหนูเกลียดพี่หนูโคตรเกลียดพี่เลยหนูเกลียดพี่
ไม่ตายแล้วกู
แล้วเรา
ตายแล้ว
ที่วิลล่าแล้วเราก็งั้นเราถ้าเกิดนุชอย่างนั้นพี่ก็ว่าเราก็เลิกกันเถอะเพราะว่านุชจะแบบทนเกลียดพี่ได้
แล้วพอพูดคำนี้ปุ๊บ
ตลอด แต่มันผ่านไปสัก 4-5 วันอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรว่าไปเราก็จะมองว่าโอเคเราก็พยายามคิดดีนะว่าเขาคงไม่ได้เกลียดเราจริงๆหรอก เขา สุดท้ายก็เกลียดกูที่เกลียดกูมา3 ปี เขาอาจจะพูดด้วย อารมณ์ ที่ มันชั่ววูบขึ้นมา
ถึงคิวนุชแล้วใช่ไหม อะไรนะคะ ทีนุชตอบนี่มันนะมัน จะบอกคือมันมีหลายช่วงนะถ้าช่วงแรกๆที่เลิกเลยอ่ะเสียใจแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำอะไรลงไป แบบก็กลัวอนาคตแต่พอเอารอบล่าสุดแล้วกัน <laughs> รอบล่าสุดรู้สึกว่า เออ ก็สนุกดี <laughs> แล้วก็ได้ทำอะไรตามใจชอบไม่ต้องกังวลว่าใครจะคิดยังไงกับเราใครจะมองเรายังไงคือไม่ต้องกังวลเรื่องพี่ภูมิแต่มีจุดที่เราคิดได้ว่าเออว่ะชีวิตบางทีมันสนุกเกินไปอ่ะมันไม่ดีเลยแล้วมันก็เราก็สนุกแบบนั้นได้ประมาณ4วันแล้วเราก็จะเริ่มมองเห็น1 2 3 4 5ในตอนที่เราอยู่กับพี่ภูมิมีคนคอยบอกเราทุกวันให้เราทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หวังดีกับเราทุกวันพาเราไปกินข้าวอุ๊ยจะร้องไห้ยัง <laughs> แล้วก็พาไปนู่นไปนี่ทั้งที่ตอนที่คบกันอ่ะเรามองไม่เห็นเราจะแบบว่าพี่ไม่ได้ทำอะไรให้หนูเลยพี่แบบหนูเกลียดพี่อะไรแบบเนี้ยแต่พอเลิกไปก็เหมือนกับมองเห็นความดีจังหวะแรกก็สนุกแหละค่ะตอนแรกว่าฉันโสดฉันได้ออกฉันไปเที่ยวกับเพื่อน แต่ว่าผ่านไป4วันก็แย่อยู่ค่ะ <laughs> ประมาณนั้นก็มองเห็นคุณงามความดี รู้สึกพี่จะเป็นพระเอกนะวันนี้เหมือนนุชโดนอยู่คนเดียวอ่ะ